ขอกราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันจันทร์ที่ 15 มกราคมปี 2567 คู่แรกที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยภายในวันนี้ก็จะเป็นศึกของเซเรียอาเป็นการเปิดบ้านของทางอาตาลันตาเปิดบ้านรองรับการมาเยือนของทางโฟรซิโนเน่ทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 2:45 น.ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ข้อมูลภายในลีกนะครับตอนนี้ทางอาตาลันตาลงเล่นในลีกไปแล้ว 19 นัดมีชนะที่ 9 นัดเสมอ 3 และแพ้ไปที่ 7 นัด พลิกสกอร์ออกมาได้ที่ 30 ประตูและเสียไปที่ 21 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 30 แต้มอยู่อันดับที่ 8 ของตารางส่วนทางด้านโฟรซิโนเน่นะครับผมลงเล่นในลีกไปแล้ว 19 นัดมีชนะที่ 5 นัดเสมอ 4 และแพ้ไปที่ 10 นัดพลิกสกอร์ออกมาได้ที่ 25 ประตูและเสียไปที่ 34 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 19 แต้มอยู่อันดับที่ 14 ของตาราง ส่วนทางด้านผลงานเฮดเวทที่เจอกันมา 10 นัดล่าสุดนี้ทางทีมผู้มาเยือนอย่างโฟรซิโนเน่สามารถเอาชนะไปได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางอาตาลันตา 10 นัดล่าสุดของพวกเขาผลงานค่อนข้างดีนะครับผม 10 นัดนี้พวกเขาแพ้ไปแค่ 2 นัดสามารถเก็บชนะมาได้ถึง 6 นัดและมีเสมออยู่ที่ 2 นัด และถ้าเรามาดูกันที่ด้านการทำยอดให้กับนักลงทุนเรามาดูกันที่ 8 นัดล่าสุดของทางอาตาลันตาตอนนี้มีหลุดเสียยอดไปให้กับทางโบโลญญาแค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางโฟรซิโนเน่นะผม 10 นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่ 2 นัดเสมอ 1 และแพ้ไปถึง 7 นัด และด้านการทำยอดของทางโฟรซิโนเน่ถ้าเรามาดูกันที่ 5 นัดล่าสุดนี้สามารถทำยอดออกมาได้แค่ 1 นัดเท่านั้นเอง และ 4 นัดล่าสุดนี้พวกเขาเสียยอดมาถึง 4 นัดติดต่อกันแล้วนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคานะครับผมเรทราคาตอนนี้อยู่ที่ทางอาตาลันตาต่อให้อยู่ที่ 1 ลูกโอเวอร์เดอร์ตอนนี้อยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3สำหรับผลงานของทั้ง 2 ทีมตอนนี้แล้วผลงานของทางอาตาลันตาค่อนข้างที่จะดูดีกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับ ก็วันนี้ทางบอลยืนหนึ่งก็ขอให้ไปที่ทางเจ้าบ้านนะให้ไปที่ทางทีมต่ออย่างอาตาลันตาในเรทราคาที่อาตาลันตาต่อให้อยู่ที่ 1 ลูกเราไปดูกันต่อคู่ที่ 2 ที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยก็จะเป็นศึกของลีกวันอังกฤษเป็นการเปิดบ้านของทางดาร์บี้เคาน์ตี้เปิดบ้านรองรับการมาเยือนของทางเบอร์ตันอันเบียวนะครับผมทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันภายในเวลา 3:00 ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ข้อมูลภายในลีกตอนนี้ทางดาร์บี้เคาน์ตี้ลงเล่นในลีกวันไปแล้ว 27 นัดมีชนะที่ 15 นัดเสมอ 4 และแพ้ไปที่ 6 นัด พลิกสกอร์ออกมาได้ที่ 47 ประตูและเสียไปที่ 24 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 49 แต้มอยู่อันดับที่ 4 ของตารางส่วนทางด้านเบอร์ตันอันเบียวลงเล่นในลีกวันไปแล้ว 26 นัดมีชนะที่ 7 นัดเสมอ 7 และแพ้ไปที่ 12 นัด พลิกสกอร์ออกมาได้ที่ 21 ประตูและเสียไปที่ 35 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 28 แต้มอยู่อันดับที่ 19 ของตาราง ส่วนทางด้านผลงาน Head to Head ที่เจอกันมา 10 นัดล่าสุดนี้ก็จะเป็นทางดาร์บี้เคาน์ตี้นะผมที่มีผลงานดูดีกว่า ทางดาร์บี้สามารถเอาชนะไปได้ถึง 6 นัดจาก 10 นัดล่าสุดที่เจอกันมา แต่ว่าด้านการทำยอดของทางดาร์บี้กลับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ 10 นัดนี้ทางดาร์บี้สามารถทำยอดออกมาได้แค่ 4 นัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางดาร์บี้กันต่อ 10 นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่ 7 นัดเสมอ 1 และแพ้ไปที่ 2 นัด และ 2 นัดล่าสุดนี้ก็จะเป็นช่วงหลังๆนี้ด้วยนะผมสำหรับที่ดาร์บี้มาแพ้ตอนนี้นะครับ และทางด้านการทำยอดให้กับนักลงทุนของทางดาร์บี้ช่วงหลังๆนี้ถ้ามาดูกันแค่ 5 นัดล่าสุดนี้ดาร์บี้เสียไปยอดไปถึง 2 นัดเลย ก็เราไปดูกันต่อที่ทางด้านของเบอร์ตันอันเบียล 10 นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่ 3 นัดเสมอ 2 และแพ้ไปถึง 5 นัด และด้านการทำยอดของทางเบอร์ตันอันเบียลก็ค่อนข้างดีถ้าเรามาดูกันที่ 6 นัดล่าสุดนี้พวกเขาเสียยอดไปแค่ 1 นัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้าน rate ราคาตอนนี้ rate ราคาอยู่ที่ทางดาร์บี้เคาน์ตี้ต่อให้อยู่ที่ 1 ลูกควบ over under ตอนนี้อยู่ที่ 2 ลูกครึ่ง สำหรับผลงานของทั้ง 2 ทีมตอนนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งก็ขอให้ไปที่ทีมต่ออย่างดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับใน rate ราคาที่ดาร์บี้ต่อให้อยู่ที่ 1 ลูกควบสำหรับคู่ที่ 3 ที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยก็จะเป็นการเปิดบ้านของทางกาลาตาสลายเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางเคเซลิสปอร์นะครับผมทั้ง 2 ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ข้อมูลภายในลีกตอนนี้ทางกาลาตาสลายลงเล่นไปแล้ว 19 นัดมีชนะที่ 15 นัดเสมอ 3 และหลุดแพ้ไปอยู่แค่ 1 นัด ผลิตสกอร์ออกมาได้ที่ 36 ประตูและเสียไปที่ 10 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 48 แต้มอยู่อันดับที่ 2 ของตาราง ส่วนทางด้านเคเซลิสปอร์นะครับผมลงเล่นไปแล้ว 19 นัดมีชนะที่ 8 นัดเสมอ 5 และแพ้ไปที่ 6 นัด ผลิตสกอร์ออกมาได้ที่ 26 ประตูและเสียไปที่ 27 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 29 แต้มอยู่อันดับที่ 7 ของตาราง และทางด้านผลงาน Head to Head ที่เจอกันมา 10 นัดล่าสุดนี้ผลงานของทางกาลาตาสลายไม่ค่อยสวยเหมือนกันนะครับ ถ้ามาดูกันที่ช่วงหลังๆนี้เราดูกันแค่ 5 นัดนี้กาลาตาสลายนี้สามารถเก็บชนะมาได้แค่ 1 นัดเท่านั้นเอง และทางด้านการทำยอดให้กับนักลงทุนของทางกาลาตาสลายถ้ามาดูกันที่ 5 นัดล่าสุดนี้ก็ทำยอดมาได้แค่ 1 นัดเหมือนกัน เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางกาลาตาสลาย 10 นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะที่ 5 นัดเสมอ 3 และแพ้ไปที่ 2 นัด และด้านการทำยอดให้กับนักลงทุนช่วงหลังๆนี้ของทางกาลาตาสลายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ 5 นัดล่าสุดนี้สามารถทำยอดออกมาได้แค่ 2 นัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางเคเซลิสปอร์กันบ้าง 10 นัดล่าสุดของพวกเขา ผลงานช่วงหลังๆนี้ก็ไม่ค่อยสวยเหมือนกัน ถ้าเรามาดูกันที่ 5 นัดล่าสุดนี้ก็เก็บชนะมาได้แค่ 1 นัดเหมือนกันสำหรับผลงานของทางเคเซลิสปอร์นะครับ เราไปดูกันต่อที่ rate ราคาตอนนี้อยู่ที่ทางกาลาตาสลาย ต่อให้อยู่ที่ 1 ลูกครึ่งควบ 2 over under ตอนนี้อยู่ที่ 3 ลูกควบ ก็สำหรับผลงานของทั้ง2ทีมแล้วทางบอลยืนหนึ่งก็ขอให้ไปที่ทางทีมต่อเหมือนเดิมนะผมให้ไปที่ทางกาลาตาสลาย ในเลทที่กาลาตาสลายต่อให้อยู่ที่1ลูกครึ่งควบ2นะครับสำหรับทั้ง3คู่ที่ทางบอลยืนหนึ่งได้เอามาพูดคุยกันในวันนี้ก็จะมีทั้งคู่และ ที่ถูกใจและไม่ถูกใจนะครับผมสำหรับใครที่เห็นด้วยหรือว่าเห็นต่างยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับเพื่อจะมีความคิดเห็นอะไรที่แตกต่างจากที่ผมได้คิดไว้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ทางบอลยืนหนึ่งก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็หมดแค่นี้ครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ